ค่ะ ไปดูเรื่องของ ราคาน้ำมันหน่อยไหมคะ
ครับ
นะคะ เรื่องของราคาน้ำมันตอนนี้
อาทิตย์ที่แล้วนี่ลดไปพรวดพลาดเลยนะ
3 บาท
หน้าตาคุณดูมีสง่าราศีขึ้นหน่อยนะขับเบนซินนะ
เป็นสดชื่นมากเลยค่ะ เติมน้ำมันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพราะว่ามันลดไปเยอะเหมือนกันนะคะ
<laughs>
ก็เลยทำให้บรรยากาศของปั๊มน้ำมันคึกคัก <laughs> แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยยังไงคนก็ใช้ก็ต้องเติมอะค่ะแต่ว่าเติมแล้วก็จะหน้าตาแช่มชื่นหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันประหยัดไปได้หลายตังค์อยู่นะคะ แต่ทีนี้ มันมีประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอราคาน้ำมันของประเทศไทยมันถูกลง
ครับ
ก็มีคนจากสปป.ลาวข้ามเข้ามานะคะ แล้วก็มาเติมน้ำมันที่หนองคายกันอย่างคึกคักเลยนะ เพราะว่าเรามีด่าน ชายแดนติดกันนะคะ ด่านพรมแดนติดกันระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวที่จังหวัดหนองคายนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันริมถนนเลี่ยงเมืองหนองคายเวียงจันทร์ที่เมืองหนองคายที่ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ปรากฏว่ามีรถยนต์นะทั้งรถยนต์ไทยและก็รถยนต์ของคนลาวเข้ามาเติมน้ำมันอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็เข้ามาทั้งมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาทำธุระด้วยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่นู่นก็เติมน้ำมันจากบ้านเราไปนะคะก็จะได้ราคาน้ำมันที่ถูกลงนะคะ
ครับ